ไม่ต้อง วันนี้แอบไลฟ์จะมีใครมาดูไหมเนาะ วันนี้เราจะไปไทยช็อปใช่ไหมไม่รู้ไทยช็อปเฟิร์สนะ
Migros là-bas.
ฮะ
Migros there.
กัว
Migros there.
อุ้ย รถฝรั่งมีพระห้อยด้วยนะคะเพื่อนๆ หลวงพ่อคูณ ตาลายแล้วพานั่งรถไปซื้อของ ดีค่ะ ขอบคุณที่แวะเข้ามานะคะ คุณแฟมิลี่ฝั่งอเมริกาเนาะ ไปไหนคะ <laughs> ไปซื้อของค่ะ พอดีวันนี้วันเสาร์เนาะ ก็เลยออกไปซื้อของ วันนี้เพิ่งว่าง อากาศก็ดีด้วยค่ะ เป็นไงบ้างคะ สบายดีไหมคะ ไม่ได้เข้ามา YouTube สักอาทิตย์แล้วอะค่ะ วันนี้ก็ว่าจะทำคลิปลงแล้ว ยังไม่ได้แวะไปไหนเลย <laughs> สบายดีค่ะ ใช่ไหมคะ พอดีช่วงนี้นกทำงานอยู่เนาะ นกก็เลยยังไม่ได้แวะไปไหน ก็เลย เอ่อ ไปซื้อของมานั่นน่ะค่ะ จะได้เข้าไปเที่ยวบ้านเพื่อนๆ <laughs> ร้านขายแล้วเปิด ร้านขายเปิดแล้วนะคะ จัดไปเลยค่ะ เอาเต็มที่เลยเรา ทุกที่ก็เริ่มแบบ เขาก็เริ่มเปิดเยอะแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงนี้สวิสเหมือนจะมีเพิ่มนะคะ เพราะว่าช่วงที่เขาเปิดได้อาทิตย์กว่าๆเหมือนรู้สึกว่าจะเพิ่มขึ้น ฝั่งโน้นโอเคไหมคะ ลดลงไหม รถติดไฟแดงมือก็จะสั่นหน่อย ฝั่งโน้นสงสัยจะมีปาร์ตี้ใหญ่เลยใช่ไหมคะเนี่ย <laughs> นานๆทีทีนี้ อ๋อ ฝั่งนู้นเปิดหลายอย่างแล้วเหมือนกัน เหมือนกันค่ะ ที่นี่ก็เช่นกัน ร้านนวด ร้านอาหาร ร้านช็อปต่างๆก็เปิด รู้สึกว่าจะเยอะแล้วค่ะ ไม่มีโอ ก็มีโอกาสออกมาข้างนอกบ้างนะคะ แต่ว่าอยู่ในเจเนฟนะคะเนี่ย ตอนนี้ ถนนในเจเนฟนะคะ ก็จะตาลายหน่อย ทางเขาก็แคบนะคะ เพราะว่าที่นี่ขับรถไวไม่ได้เนาะ ขับช้าๆ ข้างทางก็จะมีไอ้รถจอดเยอะแยะ เยอะมากอะ ไม่ใช่เยอะแยะ ทุกเส้นทุกสายเลย นี่ทางตามซอยเขาอะค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่แวะเข้ามานะคะ ปาร์ตี้ให้สนุกนะคะ เดินทางปลอดภัยเที่ยวให้สนุกนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาค่ะ บิชู สวัสดีครับลุงแจ็ค
สวัสดีค่ะทุกคน
<laughs> สวัสดีครับทุกคนนางบอก ซอยนี้จะเป็นซอยแบรนด์เนมทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ เข้าไปนี่ก็ช็อปทั้งนั้นเลยเนี่ย โซนเนี้ยแบรนด์ทั้งนั้นเลยค่ะ แบรนด์ดังๆเลยค่ะ ช้อปปิ้ง ช่วงนี้ก็จะ ทุกคนก็แต่งแต่งตัวชิลๆหน่อย ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะคะ นาฬิกาไหมคะ ชิงช้าสวรรค์ เห็นน้องนกไหมคะ สวัสดีค่ะบาสิงโต เดี๋ยวถ่ายน้ำพุให้ดูนะคะ โอ้ยไม่เห็น เห็นนิดนึงเนาะ ถ่ายเจเนฟให้ดูนะคะ ถ่ายเจนีวาให้ดู ตรงโน้นน้ำพุ ที่ใครๆมาก็ต้องมาชมตรงนี้นะคะ ต้องมาดู สวัสดีครับ ครูหนึ่งปาแอวนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะคะ นกถ่ายรูป นกถ่ายคลิปไอ้นี่ให้ดูเนาะ เจเนฟ เออน้ำพุสวยๆ เออ เดี๋ยวจะพาไปตลาด นี่โรงแรมนะคะ เสียงชัดไหมคะ หายไปแล้ว กี่โมงแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้เที่ยง เที่ยงสี่สิบค่ะ This can make video ไหม เที่ยงสี่สิบนะคะ ตอนนี้ นี่ก็เป็นซอย เดี๋ยวลดลงก่อนนะคะ มันไม่ดี พอดี ตรงนี้แบบว่าชุมชนเยอะเนาะ จะว่าเยอะก็เยอะ แต่ว่า โอ้โห ต้องซิมเลย ตรงนี้ผับเยอะนะคะ ก็เลยไม่ ไม่กล้าถ่าย กลัวมีปัญหา ร้านไทยเราอยู่ตรงนี้ ร้านไทยเรา เนี่ยตรงนี้